สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Travel ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงรายการ Milky Beauty นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมิวก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้พร้อมกันนะคะ ซึ่งมันมีความตื่นเต้นนิดนึงอ่ะมิวก็ยังไม่เคยใช้นะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนนะคะ ค่ะไปดูกันดีกว่า นี่และตัวนี้ก็คือตัวที่มิวพูดถึงนะคะ ก็คือ CLINIQUE นั่นเอง ซึ่งมิวก็คิดว่าเพื่อนๆคงเคยใช้มาหลายๆตัวเนาะตัวที่เด็ดของเขาก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะคะ เป็นตัวแบบบำรุงมอยเจอไรเซอร์หนักๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวใหม่ ก็มีจริงๆก็มีมานานแล้ว ตัวนี้มิวซื้อมาจากอเมริกา แต่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เลยมาลองใช้กับเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะมันจะมี2แบบ มันจะมีแบบว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้ ข้างบนมันจะเป็นตัว base ตัวนี้มิวเลือกมานะคะ เป็นตัว hydrating jelly ก็คือเป็นเจลลี่นะคะ เป็นเนื้อเจลลี่ แล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่า สำหรับให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ผสมกับตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ Create Your Custom Blend Hydration System นะคะ ก็สามารถเลือกตัว base ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เลือกตัวที่มาเป็นตัวเหมือนตัวเซรั่มตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้มิวเลือกเป็น Active Counterage Concentrate Line and Wrinkle สองตัวนี้มารวมกัน มาลองใช้ด้วยกันเลยดีกว่า เพราะว่าก็มิวก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ มา และอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว base เป็นตัว base jelly นะคะ Hydration ก็สำหรับคนผิวแห้งนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องเขา เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็อย่างอันนี้ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าผสมตัว base แล้วก็ผสมตัวที่เราเลือก เลือกได้หลายแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มาเติมนะคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลย ตื่นเต้นมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองตัวนี้มารวมกันนะคะ ก็เขาบอกว่าให้แกะอันนี้ออก <laughs> ยังใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า น่าจะใช่ ปุ๊บลงไป ตัวอันนี้มันก็จะเป็นมีรูเพื่อที่จะให้ดูดฟืบขึ้นมา อึ๊บ มา เขย่าหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ปกติอะเวลาเราแบบไม่รู้แพ้ไม่แพ้อะก็ให้แบบมาทานี้ก่อนหลังหู นะคะ จะแบบถ้าเกิดว่าแพ้ก็ ห้ามใช้ แค่นั้นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่นี่ทาแล้วแบบดูชุ่มชื้นนะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรเลย วิธีการใช้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ให้ใส่เข้าไปแล้วก็ให้เขย่า ให้แบบเนื้อมันเข้ากันนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้เช้าเย็นนะคะ เพราะว่าแบบของ CLINIQUE นี่เขาก็จะแบบเหมือนผ่านการ ทดสอบการแพ้อะไรอย่างนี้แล้ว ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะ anti pollution ด้วย anti pollution นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราแบบไปเจอมลภาวะข้างนอกก็ตัวนี้ก็สามารถจะช่วยปกป้องเราได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมิ้วจะลองไปใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่าผลตอบรับเป็นยังไงนะคะ วันนี้แค่แบบมาทดลองว่าเอ้ยใช้กันแบบนี้นี่เอง ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากจะลองใช้ของอะไรแปลกๆที่แบบดูมีนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพราะ CLINIQUE เขาก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างอ่อนโยนอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่มิวได้ลองใช้ครีม CLINIQUE ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยนะคะ หน้าก็จะแบบรู้สึกว่าเต่งตึง ขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือแบบเป็นตัวอะไรที่ เรียกว่าโด่งดังของ CLINIQUE เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าไว้เพิ่มความชุ่มชื้น ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ตามสไตล์นะคะ แอบมีกลิ่นนิดๆ <laughs> กลิ่นเหมือนยาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็โอเคค่ะก็จะใช้ตอนก่อนนอนนะคะ เพราะมันจะชุ่มชื้นอันนี้แอบมาทาเปรียบเทียบกัน2ตัว ตัวนี้ก็จะเหมือนกับว่าจะเบากว่า เนื้อจะเบา texture จะเบากว่า เพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นเจล ตัวนี้ไม่มีกลิ่นจริงๆนะคะ แล้วก็แต่ตัวนี้ถามว่าความชุ่มชื้นที่ค้างอยู่อ่ะจะเป็นตัวสีเหลืองนะคะ จะมีความชุ่มชื้นค้างอยู่ เพราะว่าจะเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์แน่นๆ อันนี้แนะนำว่า ให้ใช้ตอนนอนโอเค หรือว่าเพื่อนๆไปต่างประเทศ ส่วนตัวนี้ก็คือจะแบบเหมาะกับการใช้บ้านเรานะคะ เบาๆ แต่ถามว่าตอนนอนอ่ะ พอตื่นมาแล้วจะรู้สึกว่าตัวนี้จะดูตึงๆกว่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีความชุ่มชื้นแล้วตัวนี้เขายังเพิ่มความแบบว่าลบริ้วรอยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะว่าครั้งหน้ามิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้มิวรีวิวอะไรหรือว่าพาไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่ามิวเองนะคะ ก็มีบริษัททัวร์ด้วยนะคะ ก็คือ Bunique Travel ค่ะ เกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้มิวพาไปเที่ยวจัดกลุ่มให้เป็นกลุ่มส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อหรือ inbox มาได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ Milky Lady บูรณาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ